สวัสดีครับ พี่น้องสุขคน ที่เดินทางไปทำงานนะครับ ตอนเช้านะครับ ไปกินกาแฟนะครับ มาด้านล่างแล้วนะครับ ไปกินกาแฟก่อนนะครับ เอ้า เปิดน้ำให้ไอ้นั่นบ่
บ่ รถตู้มา
รถตู้มา ตาต้มน้ำยัง อยากเห็นนะครับ สมาชิกกาแฟผม อ่ะ คำคมหน่อยวันนี้
นี่ไม่มีอะไร
นอกจาก
นอกจากสุขสันต์วันอะไร
อย่าบอกนะวันเกิด
<laughs>
เหงือดไหล
วันนี้วันพุธเนี่ย
เออ
สุขสันต์วันพุธ ขอให้ทุกท่านทำงานปกติปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง
แทงยัง
สุขภาพแข็งแรง
แทงยัง
ฮะ
แทงยัง
โอเค
เบอร์อะไร
นั่นมาแล้ว
เบอร์ 4
เบอร์ 4
<laughs>
เบอร์ 4
มาแล้ว
ฝันดี นี่
เบอร์ 4 เอกสาร
ฝันดี
เปิดเบอร์ยังวานนี่ลุง
ฮะ เบอร์ 2
นี่เสี่ยทัศน์นะครับ นี่เสี่ยทัศน์ ผมถ่ายคลิปนะ เสี่ยทัศน์
เออ เสี่ยทัศน์
เสี่ยทัศน์นะเนี่ย เสี่ยทัศน์ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมากินกาแฟนะครับ ก่อนจะไปทำงาน แวะร้านลุงร้านป้านะ มีขนมหลายอย่าง ร้านเล็กๆนะ ในซอยนะพี่น้อง กินกาแฟนะครับ ตา น้ำหน่อย
ได้เลย ได้นะ
แต่ละวันนะครับ
เออ เอา
ธรรมดาจะไม่ค่อยกินนะ วันนี้ถ่ายคลิปก็เลยแวะร้าน กาแฟพี่น้อง มีปลาด้วยนะพี่น้อง ตู้ปลานะ ให้ถ่ายกล้องหน้าเนาะ ปลาไม่ใช่วะ เฮียใส่เฮียใส่
ร้อนบ่น้ำร้อนบ่
ใส่น้ำเย็นแล้วตา เป็นสูตรเด็ด สูตรเร่งด่วนนะครับ ใส่น้ำเย็นไปหน่อยนึงจะได้กินเร็วๆนะครับ ลัดขั้นตอน เออ สอดแล้วเสียเบิดเหรอ ง่ายๆนะครับบ่ซีเรียสนะครับ ชีวิต PORDAIPON ได้ก็ได้นะครับ
มันใหญ่ตาไว้
โอ้ โอ้เกือม
เออ โอ้นี่บ่นี่คือยังบ่ เนี่ย นี่ตาไว้
โอ้ย
ไป เดี๋ยวนะ เออ เออ อีคนบ่แลนหาแล้วตอนนี้แลนหาแล้ว แลนหาบ่ไปเลย บ่ไปบ่ ไอ้บ่ไกลอยู่ไสบ่ไกล ไกล
ผักยังพี่น้อง เบิ่งเลยนะ เหนียวแตกเลยบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเจอ เจ็บหัวเจ็บหัว
จะมาได้ทางเนี่ย เออทางโค้งเดี๋ยว
ไปนั่งนั่งตรงนั้น
ทางนี้ นี่เอาตูดเข้ามา
ร้านได้มีตู้ปลาผมนะครับ ร้านน้อยๆครับในซอยนะครับ ขายเข่านะครับเนาะ กาแฟเขาได้ป่นกินแบบ โอ้ยแน่นอนดีๆ คนบ่ทั่วครับ นี่แหละสไตล์ PORDAIPON ฟ้าวแล้วพี่น้องสิไปเฮ็ดงานแล้ว เรียบร้อย อาจจะหายได้มื้อแลงพ้อกันได้อตา นะครับ นี่คันหนึ่งไปทำงานแล้ว ประวัตินะฮะ สิไปทำงานแล้วพี่น้อง อ่ะ โอ๊ยโดนมือ อันนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ถ่ายเบิ่งชีวิตประจำวันนะครับ PORDAIPON สิไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ ก็มาหารถแล้วนะครับ รถ วันนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ สั้นๆนะครับ ชีวิตประจำวันของ PORDAIPON นะ สิไปเฮ็ดงานแล้วนะครับเนาะ บ๊ายบาย